I wanna be where the sun comes up with you. I wanna go where the thrill of the chase is new. Seasons are changing.
สวัสดีค่ะทุกคนโห หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะคะ วันนี้เจอกันกับเบียร์อีกแล้วนะคะ จากร้าน Outdoor รังสิตนั่นเองค่ะ โอ้อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าอะไรอยู่ด้านหน้านะคะ นี่เลยหน้าร้อนแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว Outdoor รังสิตของเราเนี่ยก็ไปสรรหาแต่ของดีๆมาให้ลูกค้าอีกเช่นเดิมนะจ๊ะพบกันกับนี่เลยค่ะ วันนี้เบียร์จะมานำเสนอพัดลมรุ่นใหม่จากแบรนด์ JPX นั่นเองค่ะทุกคนนี่เลย ขนาดใหญ่มากนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ 20 นิ้วด้วยกันเลยค่ะนะคะ แล้วก็เป็นระบบเสียบปลั๊กไฟนะทุกคนไม่ใช่เป็นถ่านไม่ได้ชาร์จแบตนะคะ รุ่นนี้เป็นแบบเสียบปลั๊กนะคะ มีขนาด 20 นิ้วนะจ๊ะจากแบรนด์ jpx thailand นั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าลมแรงมากๆนะคะ เหมาะมากๆสำหรับหน้าร้อนนี้ใครจะไป camping แล้วกลัวร้อนไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ เบียร์เอาพัดลมมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันกันนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยลมแรงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเบียร์จะลองเปิดให้ทุกคนดูด้วยกันเลยนะ นี่เลยตัวนี้นะคะเขาพิเศษมากๆนะคะ นี่เบียร์อยู่ไกลจากปลั๊กไฟมากๆเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเขามีสายไฟนะคะที่ยาวถึง 4 เมตรเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เพราะว่าพลาสติกนะคะ เป็นพลาสติกแบบแข็งแรงนะคะ ตัวนี้นะคะ พัดลมรุ่นนี้เขาทำจากพลาสติกทั้งตัวนะ ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขึ้นสนิมหรือว่าจะเป็นอะไรนะคะ เป็นพลาสติกที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่อัปเดตใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ พลาสติกเขาทำมันหนายิ่งกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัวหน้าปัดนะคะ นี่หน้าพัดลมเขาสามารถหมุนได้ถึง 90 องศาเลยทุกคนดูนะคะ 90 องศาเลย แล้วยังเป็นพัดลมเพดานได้ด้วยนะคะ มีน็อตมาให้แบบเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถถอดได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่ใบพัดแตกนะคะ เกิดอุบัติเหตุใบพัดแตกเนี่ยทาง JPX เขามีอะไหล่ใบพัดให้ด้วย ใครที่ใบพัดแตกก็สามารถซื้อเฉพาะอะไหล่ใบพัดมาเปลี่ยนเองได้ง่าย ๆเลยนะคะ นี่ ตัวนี้พอเขาอัปเกรดใหม่นะคะ เวลาเราปรับหน้าพัดลมนะคะ มันก็จะไม่มีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเหมือนพัดลมรุ่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดพัดลมกันดูเลยนะคะ ว่า 3 ระดับนี้จะแรงขนาดไหน เดี๋ยวเริ่มต้นที่ระดับแรกก่อนเลยนะคะ ซึ่งปุ่มปรับเขาจะอยู่ทางด้านหลังนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นระดับที่ 1 นะคะ อุ้ยระดับ 1 ก็หนาวแล้วนะ หรืออยู่ในห้องแอร์ แต่ก็ผมนี่ก็เย็นแล้วนะ นี่ก็แรงแล้วนะทุกคน อันนี้ระดับแรกนะคะ สังเกตที่ผมเบียร์นะ ต่อไประดับที่ 2 นะคะ ใกล้ไปแล้วค่ะทุกคน ใกล้จะปลิวแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ขอเปลี่ยนเป็นระดับที่ 3 เอาให้แบบปลิวไปเลย โอ้โห แรงมากยังกับซิ่งมอเตอร์ไซค์เลยค่ะทุกคน แรงมากนะคะ นี่สามารถปรับได้ ดูผม ดูที่ผม แรงมากค่ะ แรงมากนะคะ อุ้ยขออนุญาตปิดก่อนค่ะ ผมกระเซิงหมดเลย นี่แค่นั่งเปิดพัดลมไป camping นั่งเปิดพัดลมนี่คนถามว่าไปซิ่งมอเตอร์ไซค์ที่ไหนมาเอาไม่ใช่นะคะ นั่งเปิดพัดลมเฉยๆนะคะ นี่เลยต้องบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็น Super Turbo นะคะ Super Turbo แรงมากๆนะคะ นี่เลยแล้วก็ในชุดนะคะ ในชุดของพัดลมชุดนี้นะคะ ที่เขาจะมีมาให้นะคะ ก็จะมีฐานรองขาตัวนี้นะคะ 2 อันนะคะ แล้วก็จะมีน็อตมาให้นะคะ จะมีน็อตมาให้ในกรณีที่เราจะต่อขานะคะ หรือว่ากรณีที่เราจะเอาไปติดตั้งเป็นพัดลมเพดานอย่างนี้นะคะ เขาก็มีน็อตมาให้เหมือนกัน อยู่ในชุดเลย ทุกคนคิดว่าราคาเท่าไหร่จ๊ะทุกคน เฉลยเลยนะคะ 1,390 บาทเท่านั้นจ้ะสำหรับพัดลม 20 นิ้ว JPX Thailand ตัวนี้
มีรับประกันให้ 3 ปีนะคะ
บอกไว้ก่อนนะ รีบสั่งเข้ามานะจ๊ะ ช้าหมดอดนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วก็ทักมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ของร้าน Outdoor RANGSIT นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เบียร์คงต้องขอตัวลาไปแพ็คพัดลมส่งลูกค้าก่อนแล้วล่ะค่ะ ออเดอร์มารัวๆเลย เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Love, I'll hold your hand. Take this love around the world.